สวัสดีครับ วันนี้อ่านกราฟหุ้นนะครับกับไดอารี่การเงินนะครับ มาดูกันครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากราฟเป็นยังไงกันบ้าง ในหุ้นแต่ละตัวนะครับ อันนี้หุ้นไทยอย่างเดียวเนาะก็มาดูกันครับว่าในแต่ละตัวเนี่ยนะครับผมจะหยิบยกมาประมาณ 10-15 ตัว มาดูกันว่าแนวโน้มตอนนี้มันเป็นอย่างไร แล้วก็ภาพรวมนะครับ คนแต่ละคนมองเห็นยังไงบ้างกับหุ้นแต่ละตัวนะครับ ไปดูกันครับ โอเค ตัวแรกนะครับตอนแรกมันอยู่ในภาพรวมของ Set นะไหนๆเปิดมาแล้วนะครับ เอาเลยแล้วกันเนาะ ภาพรวมของ Set นะครับใน time frame day นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันปีนขึ้นไปอยู่ในขอบของตัว sideway ครั้งที่แล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาในการวัดใจนะครับ ว่าจะไปยังไงกันต่อนะตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้มีทีท่ามากนัก แต่ยังดูแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ยังมองว่าชื่นชอบนะครับกับการขึ้นแบบนี้ยังดูสวยหรูดี แล้วก็มีการพักฐานสักเล็กน้อยนะครับโอเค หุ้นตัวแรกนะครับ มาดูกันตัวแรก OR ครับ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ข่าวว่ามีนักลงทุนรายใหญ่นะครับ เข้าซื้อไปแล้วนะครับ ขึ้นไปเป็นอันดับ 2 ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่เลยนะครับ ลองดู time frame สัก 30 มิลนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ มันมีการปรับตัวลดลงมานะครับ แล้วก็มีกราฟหลุดเหลืองหลุดส้มนะครับ เหลืองส้มแดงคือ 10 50 200 นะครับ มีคนถามว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวไหนนะครับอ่ะกดให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้มันมีนะครับเนี่ยพิมพ์ว่า EMA เว้นวรรค10 20 50 100เนี่ยตรงนี้มันมีนะครับ ก็ของใครอ่ะเดี๋ยวเช็คให้ก่อนเนี่ยของคุณคนนี้นะครับ MICBOSK ตัวนี้นะครับ หายากนิดนึงนะครับ แต่ว่าสมัครสมาชิกแบบฟรีมีนะครับตัวนี้ก็ภาพรวมนะครับมันมีการช้อนกลับขึ้นไปนะครับ เป็นภาพที่ดูดีนะ MACD RSI ไปในทิศทางเดียวกันนะครับสำหรับ OR ก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ ก็รอติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับโอเค ต่อไปนะครับ HTC นะครับ HTC ตัวนี้นะครับหาดทิปนะครับ ก็เอาตัวนี้ทำที่จะทำฝาจีบหรือเปล่าใช่ป่ะ หรือทำน้ำใช่ป่ะนะครับ น้ำอัดลมนะ ก็ภาพรวมนะครับขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนโควิด -19 เนี่ยอยู่ที่ประมาณต่ำสุดนะครับ 14 บาท ตอนนี้ 39 ก็เกือบเกือบ 3 เด้งแล้วนะครับ ก็แนวโน้มยังไปต่อนะ ยังไปต่ออย่างยาวๆเลยนะครับ ใครถามตรงนี้ก็ยังสวยงามนะครับในการปรับตัวขึ้นนะครับตัวถัดไปนะครับ Jubilee นะครับ โอเค Jubilee นะครับสวยนะครับ แต่ว่ามีการชะลอตัวเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าถามผมว่ามันก็ยังน่าจะขึ้นได้นะครับ อาจจะมีการย่อเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เนี่ยจะไม่รู้ว่าย่อแล้วหลุดเยอะหรือเปล่านะครับ ยังไม่เห็นภาพนะครับ แต่ว่ามันสวยงามนะ ขึ้นไต่เส้นขึ้นไปนี่ถ้าว่าเส้นตัวนี้ก็ยังไปได้สวยนะครับ เนี่ยก็ยังอยู่ในเส้น ก็ยังสวยงามครับแล้วก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับจากโควิด -19 11 บาทมา 27 ก็เด้งหนึ่งแล้วนะครับก็ใครลงทุนกันในช่วงของโควิด -19 น่าจะได้กำไรกันพอสมควรอยู่แล้วนะครับก็ตัวนี้ยังเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นใครกำลังมองหาเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่สามารถเกาะกับเขาไปได้นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันปรับตัวขึ้นไปสูงแล้วแหละนะครับแต่เวลาจังหวะที่มันย่อลงมาเนี่ยนะครับอาจจะช้อนซื้อตอน MACD RSI เนี่ยมันเป็นการช้อนขึ้นนะครับก็จะ safe กว่าการที่มันซื้อตอนปักหัวลงแบบนี้นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะตัวถัดไปนะครับ SMT นะครับหรือตัวนี้นะดูกราฟเป็นยังไงนะครับกราฟคล้ายกันนะครับกราฟคล้ายๆกันก็ซูมเข้ามาดูนะครับเราจะเห็นเกิดการช้อนตัวตรงนี้กลับมานะครับก่อนหน้านี้มันเหมือนจะหักหัวลงใช่ป่ะแต่ตอนนี้มันก็เหมือนกับการช้อนตัวขึ้นกลับไปได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ความน่าสนใจนะครับถ้ายังดูเทรนเนี่ยผมว่ามันก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะแต่ก็มีเสียวๆมีแกว่งๆบ้างนะครับแต่ว่าการที่ปรับตัวอย่างนี้ลงมาแล้วช้อนขึ้นแบบนี้ดูสวยงามดีนะครับสำหรับ SMT ตัวถัดไป RBF นะครับRBF นี่ไม่ได้พูดมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ RBF ก็น่าจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะขึ้นแบบสุดเลยนะครับเราก็ขึ้นไปโอ้ถึง 19 บาทกว่าแล้วก็หักหัวลงมานะครับถ้าถามผมจังหวะนี้เริ่มต้องระมัดระวังนะครับดูจากสัญญาณ RSI นะครับ RSI เนี่ยขึ้นโซน 70 ไปสักพักหนึ่งมีแหว่งลงมานะครับขึ้นไปใหม่แหว่งลงมาอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ MACD ที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยเหนือเส้น 1 แล้วด้วยซ้ำนะครับกำลังอยู่ในภาพที่อาจจะตัดตัวลงนะครับก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่ามันขึ้นมาเยอะไหมโอ้เยอะสุดๆครับขึ้นมาตั้งแต่ 4 บาทขึ้นมา 17-18 บาทเนี่ยนะครับก็เกือบจะ 4-5 เด้งเนาะนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันยังเป็น1ตัวที่พุ่งกระฉูดนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็ยังดูพอได้นะครับแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะมันเริ่มหักหัวลงแล้วนะครับตัวถัดไปนะครับ โอเค Rush Group เนาะนะครับแนวโน้มเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้เป็นต้นมานะครับโควิด -19 อยู่นี่ขึ้นไปเยอะนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงนะถ้าวาดเส้นนี้กันนะ เนี่ยลงมานะครับก็ยังอยู่ในเทรนเห็นป่ะนะครับเส้นนี้ไม่เกี่ยวเนาะ กดทีเส้นนี้ไม่เกี่ยวนะครับอ่ะเนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มนะครับแล้วเกิดการช้อนตัวขึ้นนะครับถ้าเกิดว่า trend line มายาวๆตั้งแต่ช่วงหลังโควิด -19 มาเนี่ยตอนนี้เป็นตอนที่เป็นความพยายามในการขึ้นนะครับเพราะนั้นถามว่าโอเคไหม เริ่มน่าสนใจแต่ถ้าถามว่าเข้าได้เลยไหมผมคิดว่า confirm ด้วยการที่เหลืองตัดส้มก่อนแล้วก็กราฟอยู่บนเหนือเหลืองเหนือส้มจะดีกว่านะครับก็อดใจรออีกสักนิดหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับน่าจะมีข่าวดีหรือจังหวะดีๆให้เราเข้าไปนะครับ ตัวถัดไป TVO นะครับ TVO TVO เนี่ยก่อนหน้านี้มันหลุดเทรนขาขึ้นมาแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นทิศทางขาลงแล้วก็ชัดเจนนะครับมันดูชัดเจนดีว่ามันก็ปรับลงนะครับแต่ถามว่าจะมีโอกาสเด้งขึ้นแบบนี้อีกไหมไม่แน่นะครับไม่แน่แต่ว่าตอนนี้ถ้ายึดกันเทรนหลักที่มันปัก1 2 3 3 จุดเนี่ยนะครับตอนนี้หลุดเทรนเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่มีอยู่แล้วยังลังเลอยู่นะครับก็อาจจะจำกัดความเสี่ยงกันนิดหนึ่งนะครับหรือใครอยากเข้าซื้อก็ลองรอดูกันนิดนึงนะครับยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าทิศทางตรงนี้จะไปไหนต่อนะครับอาจจะเป็น sideway ในกรอบนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับก็รอดูกันนิดหนึ่งนะครับว่ามันจะไปยังไงแต่ถ้าแนวรับจริงๆเนี่ยมันลงมาลึกได้อีกประมาณสัก2 บาทเลยนะก็ลงมาที่จุดเดิมนะครับก็ลองดูกันอีกแป๊บหนึ่งผมคิดว่ามันน่าจะใช้เวลานะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เหมาะสมในการเข้าซื้อสักเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ YU นะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับตั้งแต่โควิด -19 เนี่ยขึ้นมาจาก ประมาณสัก2เท่าได้ละนะครับแล้วก็ภาพตรงนี้สวยนะครับมันเป็นภาพขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับก็ใครที่อยากเข้าซื้อก็ต้องระวังเนาะมันน่าจะเป็นแบบ ทำไฮในรอบตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป้าเก่าก็ยังมีอีกที่เยอะนะครับในการขึ้นแต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าสูงค่อนข้างมากนะบวกกันวันละ 7% 4% นะครับบวกโหดเหมือนกันนะครับแต่ว่าทิศทางเนี่ยทั้ง MACD RSI แล้วก็กราฟเนี่ยรวมถึง EMA เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันที่ยังสามารถขึ้นได้นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับตัวนี้ตัวถัดไปนะครับ Major ยังได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อยู่นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับอาจจะมาจากกิจกรรมอื่นๆนะครับหรือว่าการทำธุรกิจอื่นๆที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับสำหรับผมมองว่าทิศทางอย่างนี้ยังเป็นทิศทางที่สวยงามนะครับยังขึ้นได้นะไม่ได้จำกัดสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเส้นขึ้นไปก็ผมว่ามันก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ใช้ได้นะครับเมื่อไหร่ที่มันยังไต่เส้นอยู่มันก็โอเคนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ ลองดูนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่มันปกติมันปันผลเยอะแต่ว่าไม่รู้ช่วงโควิด -19 จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค อีกหนึ่งตัวครับที่หยุดไม่อยู่นะครับก็ลองพิจารณากันดูครับเห็นกราฟแบบนี้นะครับไว้ใจหรือเปล่าแต่มันเป็นกราฟทรงระเบิดเนาะใช่ไหมนะครับพอระเบิดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันบวกขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับจากประมาณ 2-3 บาทนะครับขึ้นไปอยู่ประมาณ7บาทนะครับก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันแต่วันนี้นะครับต้องระมัดระวังเนาะคือ MACD มันยังไปต่อแหละแต่ RSI นี่หักหัวลงแล้วนะครับแต่วันนี้ก็ยังบวกอีกต้อง 5.69% วันก่อนหน้านี้2วันนะครับบวกไป 23% นะครับก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับถ้าเกิดกราฟทรงนี้ผมบางทีผมไม่เข้าแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปที่เราจะไปเข้านะครับก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันครับว่ามองเห็นอะไรยังไงกันบ้าง ถัดไปครับ PLANB นะครับ PLANB ไม่ได้พูดถึงนานแล้วเหมือนกันนะครับ PLANB นี่แนวโน้มนะครับอันเนี่ยแนวโน้มล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างนี้นะครับก็ยังอยู่ในโซนที่มันไต่ขึ้นนะครับก็ คิดว่าโอเคนะครับคิดว่าโอเคยังอยู่ในแนวโน้มที่น่าจะขึ้นได้ถ้าวัดไกลๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ มันเริ่มกลับมาสู่ธุรกิจเขากลับมาสู่แบบเริ่มทำงานได้นะครับเริ่มโอเคขึ้นแต่ทีนี้กำลังซื้อของเขาเรื่องของโฆษณาก็อาจจะไม่ได้เท่าเดิมนะครับก็ลองวิเคราะห์ลองอ่านแบบงบการเงินหรือ 56-1 เพิ่มนิดนึงว่ารายได้ตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ภาพรวมเนี่ยมันยังไต่เส้นเข้าไปยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่มันไม่ได้ขึ้นแรงมากนักนะครับขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับตัวถัดไป CENTEL นี่ผมไม่ได้พูดถึงนานเลยตั้งแต่ช่วงหลังโควิด -19 มาใช่ป่ะนะครับแต่ว่า ขึ้นสวยนะขึ้นสวยมากนะครับก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ใช้ได้นะดูทรงแล้วก็น่าจะยังไปได้อีกสักพักหนึ่งเลยจำได้เลยครับผมมาถือตอนอยู่ประมาณสัก40บาทนะครับในช่วงของตอนที่ถือพอร์ตให้เงินทำงาน40กว่าบาทครับแถวๆนี้ละมั้งปี2019นะครับแล้วมันลงมาเหลือ13บาทตอนนั้นคือแบบโอ้เงินหายไปแบบ 50-60% คือเยอะมากครับแล้วก็กลับมาแล้วผมก็กำไรเนาะก็มาถัวราคาแถวๆนี้ครับพอถัวเสร็จผมก็ออกไปแถวๆ30บาทยิ่งไม่ใช่ไม่ถึง30แบบประมาณ28แถวๆนั้นครับก็ออกไปหมดแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าซื้ออีกเลย ก็ เข้าที่เห็นก็เหมือนกับมีตระกูลนี้เขาก็เริ่มขายกันบ้างแล้วนะครับใครรู้ insight ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับเพราะ insight ก็ เราก็อาจจะไม่รู้กัน JMT Network นะครับเป็นไงบ้าง ยาวๆเนาะยาวๆยาวมากนะครับยาวสุดๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นอยู่ชัดเจนนะครับคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือแนวโน้มขาขึ้นเนาะก็ขึ้นกระฉูดนะครับก็ใครจะเข้าก็ระวังนิดนึงมันเป็น high แล้วมั้งนะครับมันคือ new high นะครับ all time high ด้วยก็ระมัดระวังกันหน่อยนะมันเสี่ยงครับเวลาขึ้นเป็น all time high แบบนี้แต่อีกตัวหนึ่งครับก็มาพร้อมกันนะครับไม่ต่างกัน <laughs> JMart นะครับJMart นี่ก็พิจารณาครับ <laughs> ไม่อยากพูดอะไรมากนะครับวันที่ผ่านมาบวกไป 10.8% พุ่งแบบ ลิฟนะครับพุ่งลิฟนะครับก็ลองพิจารณาดูกันครับมันมาจากราคาแบบ4บาทวันนี้ขึ้นไป40อะครับ10เด้งเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเวลาแค่ประมาณ1ปีนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับแต่ปัจจัยอะไรที่พามันขึ้นก็ต้องไปทำการบ้านศึกษากันนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าทำไมมันถึงขึ้นกันได้10เท่าขนาดนี้นะครับก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันครับว่าศรัทธามันอยู่ในขนาดไหนนะครับ <laughs> โอเคถัดไป AEON นะครับ AEON เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งหุ้นที่จริงๆถือว่าดีนะครับเพราะว่า AEON เนี่ยจ่ายปันผลค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจ่ายอยู่ไหมนะครับแนวโน้มยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ว่าเริ่มมีการชะลอตัวนะครับมีการทำไซด์เวย์เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเพราะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่จังหวะที่สวยงามมากนักนะครับเพราะว่าเวลาไซด์เวย์มันเลือกข้างจะขึ้นหรือเลือกข้างจะลงก็ได้เพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาครับว่า เราคิดว่ามัน มันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ อาจจะบอกไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าดูทรงกราฟแบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงก่อนนะครับแล้วค่อยช้อนขึ้น ถามว่าดูยังไงอาจจะดูจาก MACD RSI นะครับที่ภาพทรงมันค่อนข้างที่กำลังจะวิ่งต่ำศูนย์นะครับ แล้วก็จาก 70 ยังไม่ได้ลง 30 เลยนะครับ แต่ก็มีแรงช้อนซื้อนะ 5.88 บาทในเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีการพยุงราคาอยู่นิดนึง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะปรับตัวลงก็มีนะ เพราะว่าเส้นสีส้มมันเริ่ม curve นะครับ curve แบบช้าๆ แล้วสีเหลืองก็เริ่มแบบวิ่งเนิบๆ เพราะนั้นโอกาสการปรับตัวลดลงอาจจะสูงกว่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นรายตัว ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการอ่านกราฟหุ้นนะครับ แล้วก็การใช้งาน indicator อย่างที่บอกครับผมหลังๆมาผมไม่ค่อยได้บอกเป้าเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้บอกแนวรับแนวต้านนะครับด้วยกฎระเบียบครับ แล้วก็ทำงานสายการเงินนะครับ ต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ แต่อย่างน้อยก็ทำให้มีคลิปนี้นะครับ มาอ่านกราฟให้ฟังเนาะทำให้เราเห็นครับว่าไอเดียในการอ่านของแต่ละคนมันเป็นอย่างไรนะครับ ของผมก็ประมาณนี้แหละนะครับใครอยากอ่านกราฟเป็นนะครับ ใครอยากดูกราฟเป็น รอติดตามเร็วๆนี้ครับ คอร์สออนไลน์นะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับการดูกราฟ ดูเทคนิคนะครับ สอนโดยพี่ก๊อตนะครับ ใกล้มากๆแล้ว ใกล้สุดๆแล้วนะครับ ที่จะโปรโมทแล้วก็เริ่มให้กับเข้ามาเรียนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวครับ เตรียมตัวได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามที่หน้าเพจนะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับคอร์สเรียนนะครับ ก็อยู่ในราคาที่ทุกคนจับต้องได้เช่นเคยนะครับ ก็อาจจะปรับขึ้นมานิดนึง เพราะว่าคอร์สนี้เนื้อหามันแน่นนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการ พาเทรดด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ชอบในสายของเทคนิคแต่ถ้าเกิดใครชอบสายแบบพื้นฐานนะครับ ก็สามารถไปติดตามคอร์สที่ชื่อว่า Smart Millionaire ได้นะครับ ตัวนั้นเป็นพื้นฐานแล้วก็ยังคอยมีคอนเทนต์อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ